สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีพี่คนหนึ่ง แกไหว้วานนะคะให้เพื่อนรุ่นน้องหาคู่ต่างชาติให้ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมา คือพี่แก เคยมีสามีต่างชาติมาแล้วนะคะ แล้วสามีต่างชาติก็ทิ้งสมบัติทิ้งมรดกไว้ให้แต่ แกก็ นะ แกบอกว่าแกก็พานเล่นติดการพนันติดผู้ชายติดอะไรจน เงินไม่ แบบล่อยหลอไปหมดนะคะ แกก็แบ่งขายที่แบ่งขายอะไรจนในที่สุดเหลือแต่บ้านหลังเดียวนะคะ แกมีลูกกับ อดีตสามีคนไทยคนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ มีลูกกับ กับใครแกไม่รู้นะคะ แกบอกแกท้องกับใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นแกก็เหลือบ้านแกก็เอาบ้านไปเข้าจำนองนะคะ ลูกเต้าก็นานๆมาเยี่ยมแกทีหนึ่ง แกก็เลยไหว้วานให้รุ่นน้องที่รู้จักนะคะ ไป ติดต่อหาหนุ่มฝรั่งให้เกษียณนะคะ ให้ เพราะว่าแกมีบ้านอยู่นะคะ พอหลังจากเขาติดต่อให้แกเสร็จแล้ว ฝรั่งก็มาเจอตัวแกนะคะ คือแกพูดภาษาได้นะคะ แต่อ่านไม่ออกเขียนเขียนไม่ได้นะคะ คือแกแกสามารถพูดได้ว่างั้นเถอะ หลังจากที่เขามาดูตัวเขามาอะไรก็คือตกลงตกลงที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะ ฝรั่งก็มาอยู่บ้านแก แต่ก่อนที่จะมาแกแกบอกว่าแก ฝรั่งตกลงอย่างนี้บอกว่าจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่ารีโนเวทบ้านค่าอาหารการกินเธออยากได้อะไรเขาก็จะซื้อให้นะคะ ถ้าไม่เกินกำลังเกินไป แต่ส่วนบ้านที่เธอเอาไปจำนองในส่วนนี้เขาไม่ให้เธอนะคะ เขาเขาไม่จ่ายให้เพราะว่ามันมันมันไม่ใช่หนี้สินที่เขาจะต้องมารับผิดชอบเขาบอกแบบนี้ แล้วก็เขาจะให้เงินเธอใช้เดือนละ สองพันนะคะ เอ่อเบ็ดเสร็จหักหักจากที่ ที่เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่าน้ำปรุงน้ำปลาค่าอะไรก็แล้วแต่คือเขาจ่ายหมดนะคะทีนี้เธอก็โอเคตกลงอ่ะยังไงก็ได้คือคือหยวนหยวนไว้ก่อนขอให้แค่เขามาอยู่ที่เมืองไทยมาอยู่กับเธอมาแต่งงานกับเธอนะคะ พอหลังจากที่เขามาก็จัดงานแต่งงานที่โรงแรมนะคะจัดงานแต่งงานที่โรงแรมเชิญเพื่อนเชิญญาติพี่น้องเชิญอะไรมาซึ่งฝรั่งก็ยอมจ่ายในส่วนนี้นะคะก็ถ่ายพรีเวดตง wedding ไปนะคะตามเรื่องตามราว แกบอกว่าคือยังไงก็คือให้ฝรั่งมาอยู่ก่อนแล้วค่อยตะล่อมขอเงินแล้วให้เขาจ่ายค่า ค่าแบงค์ให้นะคะแกคิดอย่างนั้นในตอนแรกแล้วก็พอมาอยู่ด้วยกันคือฝรั่งเขาก็พูดตามที่เขาพูดนะคะ เขาไม่จ่ายเขาไม่จ่ายค่า แบงค์ให้เลยนะคะนี่แบงค์ก็คือเป็นเป็นส่วนของเธอแต่เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่นะคะเลี้ยงดูปูเสือเธออย่างดีนะคะแต่ถ้าเธออยากได้ทองอยากได้อะไรเขาบอกเขาไม่ให้เธอก็เก็บเงินสะสมเอาเองสิในในส่วนที่ฉันให้เธอไปแล้วเพราะว่าในส่วนเดือนละสองพันเนี่ย ก็คือ เธอไม่ได้ใช้จ่ายอะไรอยากกินอะไรเขาก็ซื้อให้อยากไปไหนเขาก็พาไปนะคะแล้วก็ เขาก็จ้างแม่บ้านมานะคะมาทำความสะอาดบ้านอาทิตย์ละครั้งนะคะ ซึ่งเธอก็เหมือนกับเธอไม่ต้องทำอะไรเองเลย แต่ปัญหาของเธอก็คือ เธอไม่มีเงินที่จะมาผ่อนแบงค์นะคะซึ่งป้าแก้วก็เลยถามว่าแล้วเมื่อก่อนล่ะ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะจะได้สามีต่างชาติเนี่ย เธอ เอาเงินจากไหนมาผ่อนเธอก็บอกว่าขอลูกมั่งกู้เงินดอกมั่งทำนู่นทำนี่มั่ง น้องก็เลยบอกว่าแล้วทำไม พอได้ผัวฝรั่งแล้วทำไมถึงถึงจ่ายในส่วนนั้นไม่ได้เธอก็บอก ก็เป็นเมียฝรั่งแล้วจะไป ทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้จะไปทำงานทำความสะอาดเป็นแม่บ้านก็อายคนเขาอะไรแบบเนี้ย ย้ายมาที่ประจำเราค่ะเพราะว่าสามีแล้วก็น้องชายแก มาทาน ชากันนะคะช่วงเบรก <laughs> คือเขาจะคุยกันนะคะเสียงดังป้าแก้วก็เลยอพยพมาที่นั่งประจำของป้าแก้วแล้วกันอ่ะถึงไหนแล้วแล้วทีนี้ แกก็บอกเป็นเมียฝรั่งมันไปทำแบบนั้นไม่ได้จะไปรับจ้าง ซักผ้าหรืออะไรมันมันไม่ได้แกบอกแบบนี้นะคะป้าแก้วก็เลย ถามแกว่าแล้วจะทำไงต่อไปแกบอกก็ไม่รู้เนี่ยขอแฟนฝรั่งมันก็ไม่ให้มันก็ยืนยันคำเดียวว่าตกลงกันแบบนั้นแล้วคุยกันแบบนั้นแล้วจะมากลับคำทีหลังก็ไม่ได้ ป้าแก้วก็เลยถามแล้วได้จดทะเบียนกันไหมก็บอกไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ว่า เขาก็ซื้อรถนะคะซื้อซื้อรถซึ่งมันก็เป็นชื่อเขาหลักเขาก็ผ่อนเขาก็อะไรของเขาเองนะคะเอ่อ ป้าแก้วบอกว่าฝรั่งซื้อได้เหรอเงินผ่อน บอกก็ไม่รู้สิแต่เขาก็ซื้อได้โอเค ก็ก็ผ่านเรื่องนี้ไปซึ่งป้าแก้วก็ก็ก็ไม่รู้เรื่องในส่วนนั้นนะเนาะแล้วทีนี้ ป้าแก้วก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่ทำกิจการอะไรสักอย่างขึ้นมานะเป็นหน้าร้านหรือว่า ขายของก็ได้หรือว่าทำเป็น Coffee Net คือขาย coffee ขายกาแฟขายเค้กขายเครื่องดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ตเล็กๆก็บอกไม่รู้ตอนนี้มันมันทำได้หรือเปล่านะที่เมืองไทยแต่ว่าถ้าทำงั้นมันก็โอเคนะก็มีรายได้ เธอก็บอกว่า ก็ต้องขอเงินมันอีก มันก็ต้องเข้ามาจัดการยุ่งยากในในในส่วนนี้ เธอก็บอกงั้นก็ให้เขาจ้างเธอเป็นลูกจ้างอีกทีหนึ่งสิ เธอบอกเออเดี๋ยวจะลองไปคุยกับมันดู นะคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ เกิดขึ้นในหลายๆกรณีอ้อลืมบอกไป ฝรั่งแค่มาแต่งงานนะคะมาแต่งงานพิธีจัดพิธีในโรงแรมนะคะแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะซึ่งถ้าเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมา พี่ท่านนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ป้าแก้วก็ถามแกอยู่นะว่าทำไมไม่จดก็บอกฝรั่งมันไม่จดมันไม่นู่นไม่นี่ไม่อะไรแกก็บอกโอเคโอเคแค่มันมาเลี้ยงดูปูเสือนี่ก็โอเคแล้วแต่แค่อยากจะให้มันมาจ่ายค่า เงินค่าแบงค์แค่นั้นเองเพิ่มแค่นั้นแกไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ นะคะอ่ะก็จบไป นี่ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่สาวไทยหลายๆคนเจอนะคะแบบนี้อีกอีกอีกเคสหนึ่งที่ป้าแก้วเจอมาก็คือ คือก็ให้คนนะคะติดต่อหาแฟนฝรั่งให้ ใครก็ได้ที่เป็นฝรั่งแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ อ่ะเขาก็ติดต่อหามาให้แกได้คนหนึ่งนะคะซึ่งก็ใช้เวลาอยู่นานนะคะ อยู่นานประมาณ สามสี่ ปีนี่แหละกว่าแกจะได้พอหลังจากฝรั่งเกษียณก็มาอยู่เมืองไทยนะคะก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอยู่ดีนะคะก็มาเช่าบ้านเช่าบ้านอยู่ แล้ว แกก็มาอยู่กับแฟนนะคะ แล้วก็เขาก็ออกค่าน้ำค่าไฟค่าทุกอย่างแกอยากได้อะไรก็ได้นะคะแล้วก็ให้แกเขาซื้อรถเงินสดคันหนึ่งนะคะแกก็จะพาไปนู่นไปนี่ก็ขับรถไปให้แกเป็นคนขับให้นะคะ แต่ปัญหามันก็คือฝรั่งไม่ให้เงินใช้เลยไม่ให้เงินใช้เลยนะคะอยากได้อะไรก็ขอเอาน้ำมะน้ำปลาหมดผงชูรสหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพาไปซื้อนะคะก็คือทุกอย่างก็ต้องแบมือขอผ้าอนามัยอย่างเงี้ยก็ต้องแบมือขอเงินฝรั่งที่จะไปซื้อนะคะซึ่งแกบอกว่า อยากคุยกับฝรั่งว่าอ่ะอย่างน้อยๆก็ให้เงินเธอเดือนละสี่ห้าพันก็ยังดีอย่างน้อยมีเงินติดมือก็บอกเคยคุยกับเขาไหมพี่แกก็แบบเคยเคยคุยอยู่แต่ว่า มันก็ไม่ให้อ่ะนะคะ บอกแล้วแล้วภาษาพี่พี่โอเคไหมก็บอกภาษาก็ไม่โอเคหรอกก็คุยกันใช้ภาษามืองุ้งงิ้งแงงกันไปนะคะก็คุยกันไม่รู้เรื่องภาษาแกก็ไม่ได้แกก็พยายามอยู่นะคะพยายามที่จะเรียนตามออนไลน์หรือตามที่มีบรรดาเมียฝรั่งหรือกูรูต่างๆที่เขามาสอนใน Facebook ใน YouTube ใน Google ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแกก็พยายามเรียนรู้อยู่แต่ก็ ก็ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะก็อยู่ๆกันไปใช้ภาษามือนู่นนี่นั่นเอานะ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ อยากให้สาวไทยได้ตระหนักว่าไม่ใช่ ฝรั่ง ขอแค่เป็นฝรั่งนะคะ คือ จุดประสงค์แรกๆก็คือใครก็ได้ที่เป็นฝรั่งที่มาอยู่ด้วยฉัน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 ไม่เลือกนะคะ คือในความต้องการแรกคุณต้องการแค่นี้จริงๆแต่พอฝรั่งมาอยู่ด้วยนะคะหนึ่งสองสามสี่คุณจะต้องต้องการนี่เพิ่มต้องการอยากได้นั่นเพิ่มต้องการอยากได้นี่เพิ่มนะคะซึ่งซึ่งความต้องการอยากได้เพิ่ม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 ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะคุยกับเขาตกลงเขารู้เรื่องไหมฝรั่งบางคนเขาก็ยอมนะคะฝรั่งบางคนมันก็ไม่ยอมนะคะ ซึ่งถามว่าฝรั่งหลอกเราไหมเขาก็ไม่ได้หลอกเรานะเขาก็บอกจุดประสงค์เขาตรงๆว่า คือถ้าเขาไม่ให้เงินก็คือเขาไม่ให้เงินแต่เขาเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีนะคะ แต่คนเรามันบางครั้งมันมีเงินติดตัวมันก็อุ่นใจอะเนาะ แล้วสาวๆล่ะคะเคยไปเจอ ปัญหาเหล่านี้กันบ้างไหมนะคะหลายคนก็คงแนะนำโอ้ยฝรั่งขี้เหนียวปะเนี่ยเลิกมันทิมมันทิมมันโลด แต่คุณบางครั้งมันไม่ได้เลิกกันง่ายๆใช่ไหมคะ โอเค คุณเลิกกับฝรั่งคนนี้ไปแล้วต่อไปคุณ จะได้แฟนฝรั่งอีกไหมนั่นก็เป็นปัญหานะคะแล้วคุณจะมีใครมารับผิดชอบเลี้ยงดูคุณอีกไหมถ้าสมมุติคุณได้แฟนเป็นคนไทย เขาจะมารับผิดชอบแบบนี้ไหมนะคะเขาก็จะให้คุณออกไปทำงาน ออกไปทำงานช่วยกันช่วยกันหาเงินนะคะบางทีมันก็ไม่ทำงานด้วยซ้ำไปนะคะผู้ชายไทยบางคนนะคะเน้นไม่ต้องมาดราม่ากับดิฉันนะผู้ชายไทยบางคนก็ไม่ทำงานให้เมียหาหากินนะคะเลี้ยงเมียด้วยลำแข้งนะคะเลี้ยงเมียด้วย บุฟเฟ่นะคะถึงบางคนก็กินแต่เหล้านะคะงานการไม่ทำไม่เจ้าชู้ไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันแต่กูกินเหล้านะคะอย่างนี้ก็มีเอาละค่ะวันนี้ก็เรื่องราวที่มาเล่าสู่กันฟังก็ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคงคงเป็น อุทาหรณ์สอนใจเป็นประสบการณ์หรือดัดแปลงไปใช้ในชีวิตของใครบางคนก็ได้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังป้าแก้วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ